รวบรวมงานเชิ้ตลินินนะคะ แต่งปักลายข้างหน้าไซส์ใหญ่นะคะ 48 50 นะ ไซส์เล็กตอนนี้ก็เหลือไม่ครบไซส์นะคะ มี 38ถึง46 แต่ว่าเหลืออาจจะไม่ครบไซส์นะ รุ่นนี้นะคะ ไซส์เล็ก 850 ค่ะ ไซส์ใหญ่ 850 นะคะสีแรกจะเป็นสีออกครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลนะคะ น่ารักมากตัวนี้มี 48 50 แน่นอนนะคะ ส่วนไซส์เล็กๆอาจจะยังไม่ครบไซส์นะคะ แล้วก็มีสีเหลืองทองนะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองทองเลย สีเหลืองทองค่อนข้างสวย ด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ จะเป็นลินินนะคะ พื้นลินินแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สีเหลืองทองนะคะ ตัวนี้ สีต่อไปคือสีโอรสนะคะ จะเป็นออกแบบชมพูอมส้มน่ารักมากนะคะ สีนี้นะ 48 50 สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีฟ้าอมเทาค่ะนะคะ สีฟ้าอมเทานะคะ แล้วก็สีสุดท้ายค่ะ คือสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบฟ้าแบบสว่างเลยนะ ตัวนี้ รุ่นนี้นะคะ 800 นะคะ ไซส์ใหญ่ 850 นะคะ สั่งซื้อสินค้าที่เบอร์ด้านบนได้เลย แจ้งรหัสด้านบนได้เลยนะคะ